สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เพชรก็ได้มาแบบงงๆค่ะทุกคน เพชรจะบอกว่ามือลั่น ไม่ได้ตั้งใจจะสั่งเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาพามาดูนะคะ ว่าเพชรสั่งอะไรมา เพชรอะตั้งใจให้แบบเข้าไปดูเฉยๆ เข้าไปดูสินค้าของเขาเฉยๆ แต่ปรากฏว่าสินค้าของคุณกำลังจะส่ง ซึ่งเพชรก็กดยกเลิกแล้วนะ แต่เพชรอาจจะดูไม่ดีเองนะคะ ทุกคน มันก็เลยได้มาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ได้มาแบบงงๆ อะไรนะ กล่องใหญ่อยู่นะ มันคืออะไร มันคืออะไร อืม มาห่อมาดีมาก ขอ ขออนุญาตแกะสักครู่นะคะ เขาห่อมาดีมากทุกคน อืมแกะห่อดีมากเฮียของเนี่ยว้าวทุกคน มันคืออะไร มันคือฟักทองทอด แล้วก็มันทอดค่ะทุกคน นี่เราก็ไปมือลั่นมานะคะ เดี๋ยวเราจะมากินด้วยกันเลยนะคะ ขออนุญาต นี่ค่ะทุกคน ห้าอยากกิน แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจสั่ง ทุกคนงงไหม มา เราจะมาซื้อเลย ห่อใหญ่อยู่นะห่อใหญ่อยู่เทรวมกันได้ไหมไม่เทหมดเนาะ นี่คือมัน มันอะไรนะเขาเรียกมันอะไรนะ อันนี้ฟักทองค่ะทุกคน สวยอยู่นะ อืม นึกว่าจะแบบส่งมาแบบเละๆแบบอะไรแบบเนี้ย เขาเคลือบงาด้วยนะ ไปสั่งมาเก้าสิบ เก้าสิบบาท รวมจัดส่งแล้วนะคะ อืม ของเขาแบบ เขาบอกว่าเขาทำสดทุกวันเลยนะคะ เขาค่อยส่งให้ลูกค้าเนาะ อืม มันเป็นแบบเคลือบน้ำตาลด้วยอ่ะ อืม อร่อย ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง อืม หวานกำลังพอดี ไม่หวานจ๋า แล้วก็กรอบแบบสดจริง ถ้าเราอยากรู้ว่าสินค้าเราสดไม่สดเรา มันจะรู้เลยนะคะทุกคน ถ้าเก็บไว้นานอ่ะ มันจะมีกลิ่นเหินเนาะ เพชรเคยซื้อสินค้าไม่ขอเอ่ยชื่อเนาะ อย่างหนึ่งมารีวิวทุกคน มันเหม็นเหินอ่ะ เหมือนแบบมันนานอ่ะ แต่อันนี้เหมือนเขาทำสดๆเลยอ่ะ เหมือนแบบ อันนี้ไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะ อันนี้พูดตามความจริงเราซื้อเงิน เอ้ย เราซื้อเงิน เราใช้เงินของเราซื้อมากินเองนะคะ อืม แผ่นเขาใหญ่อยู่นะ เขาเรียกมันม่วง คิดไม่ออก มันมาก แบบไม่แตกเลยอะทุกคนเขาห่อมาดีเนาะ อืมมันหม้อก็อร่อย อืม กรอบ หอม อันนี้เขาใส่งาด้วยนะโรยงา อันนี้ไม่ได้ใส่ อันนี้แบบหวานนะคะ เขาทำได้แบบน้ำตาลเคลือบแบบทั่วถึงมากเลยอะ แบบไม่เป็น น้ำตาลไม่เป็นเขาเรียกอะไรอะ ไม่เป็นขี้เกลือหรอไม่เป็นแบบขาวๆอะทุกคนมันเป็นน้ำตาลที่แบบเคลือบแบบ แบบทั่วถึงเลยหวาน อร่อยเนาะ ฟักทอง เขาใช้ฟักทองแบบแก่เลยนะคะทุกคน อืมหอม เป็นขนมทานเล่นเนาะ เวลาดูหนังอะไรเงี้ย เวลาเพื่อนมาเล่นที่ห้องเงี้ย กินไปคุยไป เพชรแนะนำทุกคน อร่อยอร่อย ตอนแรกอะ เพชรเห็นมันขึ้นมา เพชรก็เลยกดเข้าไปดูเพชรก็เลยจะกดไปดูว่าเขามีส่วนลดหรือเปล่าเนาะ ถ้ามีส่วนลดเพชรก็จะซื้อแต่เผอิญว่ามันก็ฟรีค่าจัดส่งเนาะแต่ว่าก็ยังแบบไม่เอาดีกว่าเนาะ ทีนี้มือลั่น ไปกดสั่งซื้อไปดูอีกทีสินค้าของคุณกำลังจัดส่ง เราก็ถือว่าเพชรถือว่ามันไม่แพงนะคะทุกคนคุณภาพเขาแบบ ในราคา เก้าสิบบาทรวมจัดส่งแล้วนะ อันนี้น่าจะซองใหญ่กว่าอันนี้นะ อืมปริมาณอันนี้ปริมาณเยอะกว่าเขาทำเป็นชุดเป็นโปรโมชั่นเนาะ อร่อยมากค่ะทุกคน เราก็จะกินแค่แบบ ไม่ไม่ได้กินเยอะนะกินแค่แบบพอพออิ่มไม่ได้พออิ่มกินแค่แบบให้หายอยากนะทุกคนกินเยอะมันก็ มีน้ำตาลเนาะ อืม อืม อร่อย ใครสนใจเดี๋ยวเพชรจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะทุกคน อืม อร่อยนะ ไม่เป็นหืน confirm อืม อืม กรอบ ไปค่ะทุกคนวันนี้ก็ มากิน มันม่วงทอดกรอบ ฟักทองทอดกรอบ อร่อยมาก แบบตอนแรกก็คิดว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ก็จะผิดหวัง ไม่ผิดหวังเลยทุกคน ของเขาแบบอร่อยจริง สำหรับวันนี้นะคะเพชรก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเราไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ